ยินดีต้อนรับเข้าสวนหลังบ้านค่ะ ขวัญเรือน channel วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนหลังบ้านของแม่นะคะ แล้วก็มาดูวิธีการปลูกกระชาย แบ่งกระชายมาลงแปลงกันค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกท่านค่ะ น้องกระชายของเรานั้นจะต้องนอนลงไปนะคะ แล้วก็นำส่วนที่เป็นหน่อเห็นไหมคะ สีแดงๆนะคะ ให้เขาชูขึ้นมานะคะ สังเกตได้ว่าร่องของการปลูกนั้นจะไม่ลึกนะคะ นี่เป็นเทคติกหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูเอานะคะ วันนี้ดิฉันก็มีโอกาสมาดูคุณแม่ปลูก เอาล่ะ ทำด้วยความพิถีพิถันนะคะ ด้วยบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวในวันนี้ เอาเป็นว่าอีกใน สองสาม เดือนข้างหน้าเราค่อยมาดูการเติบโตของน้องกระชายกัน นี่เลยก็จะเป็นตัวที่ผุดๆขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ใช่แม่ไปขุดมาเพื่อที่จะมาลงแปลงนี้นะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นั้น ดิฉันมีหน้าที่ไปขุดต้นเล็กๆค่ะ มาแซมในแปลงเพื่อให้มันเป็นการเติมเต็มนะคะ ซึ่งในการเลือกนั้นแม่บอกว่าเอาหน่อแดงๆเอาหน่อแดงๆ